พี่
เดี๋ยวพี่ไปรอที่รถรีบตามมานะ
จะรีบไปไหน ห้องฉันยังเละเทะอยู่เลย
คุณหนู
มันนี่เลย
โอ๊ย
เฮ้ย
นี่แกกล้าทำอย่างนี้กับฉันได้ไงฮะ ฉันอุตส่าห์ให้ที่พักแก ให้ข้าวแกกิน ให้งานแกทำ นี่ไม่กี่เดือน แกกล้าเป็นหัวขโมยเหรอ
คุณหนูใจเย็นๆก่อนนะคะ เชื่อมีนไม่ได้ทำ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยที่รัก
ก็นี้เนี่ยมันเป็นหัวขโมยอะที่รัก นี่อะไร กล้องเขาถามฉัน แกจะตอบเขาทำไม กล้อง นี่อะไรเนี่ย ไหนบอกว่าเป็นแค่น้องข้างบ้านไง รู้จักมันเนาะ
ถึงจะเป็นแค่น้องข้างบ้าน แต่กล้องเขาก็เอาทำเมียได้นะคะคุณหนู
โหอีกล้อง อีเลว อีผู้ชายแห่งซวย อีน่ากลัวเมีย
เฮ้ย ดูไว้วัดพี่เถอะ ใช่ มีนเป็นเมียผม แล้วผมก็เป็นหัวมีน ส่วนคุณหนูสายเปย์อย่างคุณน่ะ ผมแค่หลอกเอาเงินเท่านั้นแหละ
นี่เธอ สวยไหม
สวยค่ะคุณหนู
เนอะ เนอะ
สวยอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณเจ้าหน้าที่ มาถึงแล้วเหรอคะ
ใช่ครับคุณนนนี่
งั้นรบกวนรอหน้าบ้านสักครู่นะคะ ขอฉันเคลียร์กับพวกนี้ให้มันเลิกโง่ก่อน
ได้ครับ
นี่อีนนท์นี่มึงกล้าแจ้งความเหรอ เอาเลยกูไม่กลัวหรอก
ที่รักเรารีบหนีกันดีกว่าไหม จะอยู่ให้จับทำไมอะ
เดี๋ยวก่อนไปอ่ะ ดูนี่หน่อยไหม
พี่
เดี๋ยวไปรอให้รถรีบตามมานะ
ชัดทั้งภาพแล้วก็เสียง ขอโทษทีนะที่คุณหนูอย่างฉันน่ะ ฉลาดกว่าพวกแกเยอะ
พวกแกอย่างนี้ทำไมแกไม่ระวังวะ
แกน่ะ
แกเลย โอ้
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ